คุณผู้ชมค่ะมาพูดถึงน้องยูริโตเกียวมิวสิกบ้างค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้พัฒนาไปไกลมากๆค่ะ แล้วก็งานเยอะจริงๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ น้องยูริค่ะ เริ่มเว้าเก่งเริ่ม entertain เก่งแล้วนะคะ พี่น้องค่ะที่สำคัญค่ะ เป็นที่ประทับใจของใครหลายๆคนนะคะ คุณผู้ชมค่ะโดยที่ทางบอสเฟมค่ะได้ออกมาพูดนะคะ บอกว่าประทับใจยูรินะคะทำได้ดีเกินคาดค่ะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ริ นะครับผม ซึ่งก็ทำให้แบบว่าภาพลักษณ์น้องก็ น่าจะโอเคขึ้น ถูกใจแม่ๆนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณหนึ่งน้องบอสบิ๊กสองแรง sup จากแม่ๆทุกท่าน นะครับที่ support น้อง เพราะว่าขันสมมติว่าแฮง sup น้องบ่ถึง นะครับ หรือว่าพลังในส่วนของการเชียร์การรีวิว การบอกต่อ การแบบ feedback ของน้องไม่ได้ดีนะครับ ผมก็จะไม่ได้หยิบจับขึ้นมามักง่าย อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อน นะครับ ก็เลยเอาให้น้องขึ้นมา test ดูซิว่าจะเป็นยังไง ลองดูซิว่าจะเป็นยังไง นะครับมันนี่พอลองปุ๊บน้องมันทำได้ดี เนาะจนตอนเทถ่ายงานครั้งแรกปุ๊บแบบว่า ทุกคนบอกว่า ป้า แม้กระทั่งทีมงานถ่ายภาพทีมอะไรขนาดบอสบิ๊กเองยังแบบไปยังแบบว่า ปานนันได้ตินั่นสิไหมเออคือน้องน้องได้ก็เลยบอกว่าเออไป train ไอเอาเลย ไป <laughs> train สองหนุ่มนั่นไฮเดอร์ก็ได้วางชื่อนะครับ เพราะว่ารอบนี้จะเป็นการถ่ายงานสามคน บิ๊ก เออไม่ใช่บิ๊ก ยูริ ชินจังก้องนะครับสามคนถ่ายงานเป็นเซตใหม่เป็นเซตรวมสามหนุ่มนะครับ ซึ่งงานทุกอย่างน้องทำออกมาได้ดีแต่ละ part แต่ละ part เรา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาจากปากของบอสเฟมเลยนะคะ ที่ออกมาเว้ากันสิเป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะก็ติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับการถ่ายแบบนะคะแล้วก็ถ้าการเป็นพรีเซนเตอร์หลายๆอย่างนะคะ พี่น้องคะตอนนี้น้องยูริกำลังไปได้ดีกำลังปังเลยนะคะ พี่น้องคะแล้วก็เก่งมากๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะบอสเฟมนี่ประทับใจแฮงนะคะ พี่น้อง ซึ่งทำเอาหลายๆคนนะคะ มาแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะโดยบอกว่า น้องน่ารักจริงค่ะบอสนี่นะคะ รอค่ะน้องยูริแล้วก็ครูชินจังน้องก้องนะคะ ปังๆนะจ้ารอดูอยู่จ้านี่นะคะ เลิศมากค่ะขอให้ปังนะคะ รอจ้าประสันพี่น้อง ซึ่งทำให้หลายๆคนนะคะ คาดหวังไว้แล้วก็รอติดตามนะคะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็น้องยูริเนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ ปังมากๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่เริ่มมีเพลงนะคะ แฟนแนวใดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ติดเทรนด์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะติดหนึ่งในมาแรงค่ะ แล้วก็ยอดวิวเดี๋ยวพุ่งขึ้นสูงมากๆ ภายในไม่กี่วันตอนนี้ก็เป็นล้านแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ยังติดชาร์ตด้วยนะคะ ติดหูคนฟังนะคะคุณผู้ชมแล้วน้องก็พัฒนาได้ดีมากๆ ตอนแรกน้องเขินน้องอายน้องบ่กล้าแสดงออกปานใดนะคะ ร้องก็ร้องพอได้นะคะแรกๆบ่กล้าออกเสียง คือเขินอายไปเบิดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องสามารถทำได้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะร้องก็ดีขึ้นนะคะ entertain ก็เก่งค่ะคุณผู้ชมเริ่มเว้าเป็นพร้อมนะคะ พี่น้องคะอยู่บนเวทีตอนนี้เริ่มปรับปรุงตัวนี่แหละค่ะพี่น้องคะคนมันสิเติบใหญ่ไปข้างหน้าพี่น้องพัฒนาตัวเองแบบนี้ไปทุกๆวันเลยนะคะสำหรับน้องยูริแล้วน้องก็คือแบบพัฒนาการดีมากๆนะคะคุณผู้ชมคะไม่เคยย่ำอยู่กับที่เลยนะคะน้องสิแบบว่าเก็บแบบ รายละเอียดต่างๆนานาพี่น้องคะอันใดที่เฮ็ดบ่ทันได้เนาะน้องก็สิเก็บรายละเอียดที่บอสบิ๊กสอนประจำนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุงตัวเองนะคะให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีคลิปล่าสุดด้วยนะคะคุณผู้ชมคะที่บอสบิ๊กออกมายองน้องยูรินะคะโดยบอกว่าน้องยูริเก่งแล้วพูดคล่องแล้วนะคะตอนแรกก็งงอยู่ค่ะว่าเว้าอีหยังเนาะเว้าคล่องนะคะพี่น้องเว้าอยู่บนเวทีนั่นเองค่ะเป็นการ entertain คนดูเนาะค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็คือน้องเริ่มพูดเก่งแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสุดยอดจริงๆเลยค่ะ พัฒนาการของน้องก็บอกได้เลยว่าสุดยอดเยี่ยมยอดจริงๆนะคะสมกับที่แบบบอสบิ๊กตั้งใจปั้นน้องเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะตั้งใจมากเลยนะคะแล้วก็ตอนแรกก็สิแบบอาจสิบ่ได้คาดหวังหลายหรอกค่ะ แต่ว่าน้องอ่ะกลับพัฒนาตัวเองได้ดีจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่มื้อแรกที่น้องเข้ามาเห็นพัฒนาการของน้องเลยค่ะ ซึ่งแฟนคลับหลายๆท่านก็เป็น FC แม่ฮักอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ติดตามมาเรื่อยๆก็น่าจะดูออกนะคะ ว่าน้องพัฒนาการมาเยอะจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะตอนแรกน้องมาเนี่ยโอ้โหแทบจะแบบ พี่น้องคะเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเนาะค่ะพี่น้องแค่เว้าซื่อๆก็เขินแล้วนะคะสำหรับน้องยูริเนี่ยแค่พูดคุยเฉยๆน้องยูริก็ยังเขินยังอายแล้วบ่บิ๊กก็ยังว่าโอ้ยคันสิมาร้องเพลงแต่เว้าซื่อๆก็เว้ายากแล้วพี่น้องคะแต่ด้วยความที่บอสบิ๊กเนาะค่ะเพิ่นเห็นแววค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็เลยสอนจับมาสอนทุกๆอย่างนะคะ จนว่าร้องเพลงเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะจนตอนนี้น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับให้การตอบรับดีแฮงค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เริ่มมีการถ่ายแบบพรีเซนเตอร์เข้ามานะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องยูรินะคะไม่ใช่มีเฉพาะงานในค่ายเพลงอย่างเดียวพี่น้องคนมันจะดังค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละถ้าขยันพัฒนาตัวเองนะคะ เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องทำได้เราก็ต้องเป็นที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วน้องเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะ มีแบบว่าความมีมารยาทนะคะ มีทัศนคติที่แบบว่ามันดีจักหน่อยนึงนะคะพี่น้องคะน้องมีทัศนคติที่ดีนะคะ แล้วก็รู้จักความค่ะพี่น้องคะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะคุณผู้ชมน้องจะเป็นประมาณนี้นะคะ อีกอย่างน้องไม่ถือตัวนะคะคุณผู้ชมคะน้องบ่ได้คิดว่า เอ้ยฉันดังแล้วนะ ฉันดังแล้วฉันมีแม่ยกอย่างนั้นอย่างนี้น้องบ่ได้ถือโตเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของน้องก็คือน้องบ่ได้ถือโตนี่แหละค่ะพี่น้องคะ น้องยูรินะคะน่ารักมากๆค่ะ เพราะว่าเวลาร้องรำทำเพลงแม่ยกให้ของขวัญกำลังใจหลายๆน้องก็บ่ได้ว่าเจ้าของเลยนะคะพี่น้องคะก็ยังทำหน้าที่ตัวเองปกติ ขยันฝึกซ้อมแล้วก็ยังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังคิดว่าเจ้าของบ่ทันได้เก่งอยู่นะคะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเริ่มหัดนะคะหัดอ่าน entertain พี่น้องค่ะกำลังหัดเว้าหัด entertain นะคะกำลังไปได้ดีเลยเดี๋ยวสักพักก็คงเก่งขึ้นไปเรื่อยๆอีกแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็รอติดตามผลงานกันต่อไปแล้วกันนะคะพี่น้อง สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตอัปเดตงานให้น้องยูริสักเล็กน้อยค่ะแล้วก็รวมกับถึงค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคค่ะโดยบอกว่ากรี๊ดเปิดตัวรถแห่ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันที่29ค่ะ วันที่29ด้วยค่ะพี่น้องค่ะอีก 2-3 มื้อค่ะได้เจอกันค่ะเปิดตัวรถแห่อยู่ที่บ้านโคกนางามปราเซียมค่ะตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะคุณผู้ชมค่ะไปเจอกันได้นะคะบอกเลยว่า ได้พ้อกันแน่นอนค่ะน่าจะไปกันหมดทุกคนนะคะเพราะว่ามันเป็นงานเปิดตัวนะคะพี่น้องค่ะตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะอยู่ขอนแก่นเด้อพี่น้องวันที่29นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็ให้กำลังใจน้องแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องสิได้มีกำลังใจและกับพัฒนาเจ้าของไปได้หลายกว่านี้แล้วค่ะพี่น้อง คุณผู้ชมค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยแล้วกันนะคะส่วนวันนี้ยังไงก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ